يا الله، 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 يا رحمن، يا رحيم، يا ملك، يا قدوس، يا سلام، يا مؤمن، يا مهيمن، يا عزيز، يا جبار، يا متكبر، أنت الخالق، يا وهاب، يا رزاق، يا فتاح، يا عليم، أنت البارئ المصور، يا غفار، يا قهار، سبحانك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
และเมื่อได้ถูกกล่าวแก่พวกเขาว่า พวกท่านจงศรัทธาเยี่ยงที่ประชาชนเขาศรัทธากันสิ พวกเขาก็กล่าวว่า จะให้เราศรัทธาเยี่ยงผู้โฉดเขลาเหล่านั้นศรัทธากันกระนั้นหรือ พึงรู้เถิดว่า พวกเขาเองนั่นแหละ เป็นผู้ที่โฉดเขลาแต่พวกเขาหารู้ไม่ และเมื่อพวกเขาพบบรรดาผู้ศรัทธา พวกเขาก็กล่าวว่า เราศรัทธาแล้ว และเมื่อพวกเขาได้ร่วมอยู่กับบรรดาหัวใจพวกเขาแต่ลำพัง พวกเขาก็กล่าวว่า แท้จริงเรายังอยู่กับพวกท่าน ที่จริงเราเป็นแต่เพียงผู้เย้ยหยันเท่านั้น อัลลอฮ์จะทรงเย้ยหยันพวกเขา และทรงปล่อยให้พวกเขาระเหเร่ร่อนอยู่ในการละเมิดของพวกเขาต่อไป
Give thanks to Allah for the moon and the stars.
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมัน พืชมรกต
Praise Him all day for what is and what was.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ ครัวฉลากทอง
Take hold of your iman, don't give in to shaitan.
โรงแรมนูโวซิตี้
Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
มูลนิธิดำรงผล
Allahu Ghafoor,
น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน
Allahu Rahim, Allahu.
ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติ ความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระเจ้าจงประสบแต่ท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีสี่ครึ่ง ท่านผู้ชมครับ เทคโนโลยีในการที่จะดำลงสู่ใต้น้ำใต้ท้องทะเลลึกในระดับ สองร้อย เมตรนั้น มนุษย์เพิ่งจะพัฒนาได้เมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เอง และในระดับความลึก สองร้อย เมตรนั้น มนุษย์พบว่าใต้ท้องทะเลมีความมืดปกคลุมอยู่ และความมืดนี้จะเกี่ยวพันอะไรกับการพิสูจน์ถึงความมีอยู่จริงของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสรรสร้างสรรพสิ่งทั้งในโลกและจักรวาล ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมสารคดีชุดมหัศจรรย์ผู้สร้างตอนความมืดในท้องทะเลได้เลยครับ
ความมืดใต้ท้องทะเล และคลื่นใต้น้ำ
محمد رسول الله.
บทที่สิบสี่ อันนูร บัญญัติที่สี่สิบ ความว่า หรือเปรียบเสมือนความมืดมนทั้งหลายในท้องทะเลลึก มีคลื่นซ้อนคลื่นท่วมมิดตัวเขา และเบื้องบนของมันก็มีเมฆหนาทึบซ้อนกันชั้นแล้วชั้นเล่า เมื่อเขาเอามือของเขาออกมา เขาแทบจะมองไม่เห็นมัน และผู้ใดที่อัลลอฮ์ไม่ทรงทำให้เขาได้รับแสงสว่าง เขาก็จะไม่ได้รับแสงสว่างเลย จากกุรอานบทนี้จะพบว่า อันดับแรก กุรอานได้กล่าวถึงความมืดใต้ท้องทะเล ต่อมาก็คือเรื่องคลื่นใต้น้ำและคลื่นบนผิวน้ำ อันดับสุดท้ายคือ เมฆที่อยู่บนสุด ประเด็นสำคัญก็คือ ความมืดที่อยู่ล่างสุดใต้ท้องทะเล ซึ่งข้อมูลความจริงข้อนี้ มนุษย์เพิ่งจะค้นพบและประจักษ์เมื่อไม่นานมานี้เอง จากการศึกษาโดยองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบัน เพิ่งจะค้นพบว่า ตั้งแต่ระดับความลึกที่ สองร้อย เมตรลงไป ก็เกือบจะไม่มีแสงสว่างอยู่เลย และในระดับความลึกมากกว่าพันเมตรลงไปนั้น จะมีแต่ความมืดสนิท หากไม่มีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย ทำงานใต้ท้องทะเลลึกได้แล้ว ก็คงเป็นไปไม่ได้เลย ที่มนุษย์จะสำรวจพบความมืดมิดใต้ท้องทะเลได้ และหากไม่มีอุปกรณ์ใดๆช่วยเลย เราก็จะดำน้ำได้ลึกสุดไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตร ซึ่งในระดับความลึกนี้ก็ยังคงมีแสงสว่างอยู่ และยังไม่มีความมืดมิดใดๆ ฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ในช่วงศตวรรษที่เจ็ดที่คัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมา จะสัมผัสรับรู้ได้ถึงความมืดมิดใต้ท้องทะเล ประเด็นที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งที่ได้จากคัมภีร์อัลกุรอานบทนี้ นอกจากข้อมูลเรื่องความมืดมิดใต้ท้องทะเลลึก ยังได้เปิดเผยให้เราทราบถึงเรื่องของคลื่น ที่นอกจากจะมีอยู่บนผิวน้ำทะเลแล้ว ยังมีคลื่นอีกชนิดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ความจริงเรื่องคลื่นใต้น้ำนี้ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เองว่า มีคลื่นที่ซ้อนกันอยู่ในระดับความลึกต่างๆ ที่มีความหนาแน่นของน้ำทะเลที่แตกต่างกัน คลื่นใต้น้ำนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถตรวจวัดได้จากการศึกษาระดับอุณหภูมิ และระดับความเค็มที่เปลี่ยนไป ณ บริเวณใดบริเวณหนึ่ง นอกจากเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับทะเลแล้ว คัมภีร์อัลกุรอานบทนี้ ยังกล่าวถึงคุณลักษณะของเมฆไว้อย่างชัดเจนว่า หนาทึบซ้อนกันชั้นแล้วชั้นเล่า ในขณะที่มนุษย์ในสมัย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนนั้น ขึ้นไปสูงได้แค่ยอดเขา ไม่มีบอลลูนหรือเครื่องบินใดๆ ที่จะขึ้นไปสำรวจเมฆได้เหมือนอย่างเช่นในปัจจุบัน เพิ่งไม่กี่ปีมานี้เองที่มนุษย์ขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศต่างๆ ได้ด้วยเทคโนโลยีที่ประดิษฐ์ขึ้นในปัจจุบัน และประจักษ์ถึงข้อมูลความจริง ที่คัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวไว้แล้วเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ข้อมูลความจริงสามประการนี้คือ หนึ่ง ความมืดมิดใต้ท้องทะเล สอง คลื่นใต้น้ำ สาม เมฆหนาทึบซ้อนกันเป็นชั้น ที่คัมภีร์อัลกุรอานเปิดเผยออกมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ในขณะที่มนุษย์เรายังไม่มีความสามารถสำรวจใต้ทะเลลึก หรือขึ้นไปบินบนฟ้าได้ แน่นอน ย่อมเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า คัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งมวล
ท่านผู้ชมครับ มนุษย์เพิ่งจะพัฒนาเทคโนโลยีและได้รับรู้ถึงความมืดใต้ท้องทะเลเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เอง แต่ความจริงข้อนี้ อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงบอกให้เราทราบในคัมภีร์อัลกุรอานเมื่อพันกว่าปีก่อนมาแล้ว นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ถึงความเป็นพระผู้สร้างของพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกและจักรวาล สรรพสิ่งทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยความบังเอิญ แต่เมื่อเราได้คิดได้ใคร่ครวญได้พิจารณา เราก็จะสามารถพิสูจน์ได้ถึงการเกิดขึ้นจากการสร้างของพระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมและในช่วงต่อไป ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับสิ่งที่น่าสนใจ และตามด้วยคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ล้วนรอยยิ้ม ล้วนความหอมอร่อย จากหนึ่งเดียวขวดนี้ซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
งานเยอะ
ท้อใจ
เป็นตัวสำรอง
น้อยใจ
โดนตัดหน้า
ปวดใจ
ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
แม่เพื่อนมาเพิ่ม แม่มีเพื่อนมาเพิ่มอีก
เปลี่ยนความรู้สึกแบบเล็กๆให้เป็นความรู้สึกที่ใหญ่ขึ้นอร่อยสมชื่อตราฉลากทอง
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าค่ะเพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามนะคะและเช่นเคยค่ะท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจิงการดาค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้อ่านในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะท่านดื่มเครื่องดื่มโดยหายใจสามครั้งแล้วก็บอกว่าเป็นวิธีการดับกระหายอะค่ะคุณหมอคะ ดับกระหายได้ดีกว่าแล้วก็ให้รสชาติดีกว่าและแถมยังรักษาโรคได้อีกด้วยอะค่ะในประเด็นนี้ขอเรียนถามความคิดเห็นของคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะคะท่านอธิบาย ตรงนี้ท่านบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ยไม่ใช่ดื่มรวดเดียว นะคะท่านบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ยหมายถึงว่าเราดื่มน้ำไปเนี่ย เอ่อเราต้องนั่งดื่มนะคะจะดีที่สุดแล้วก็ดื่มไปอึกแรกเนี่ย หายใจข้างนอกอย่าไปหายใจรดน้ำที่เรากำลังดื่มอยู่อันนี้เป็นการหยุดหนึ่งครั้ง นะคะแล้วก็ดื่มอีกครั้งหนึ่งเป็นอึกที่สอง แล้วก็หายใจนอกภาชนะ แล้วก็ดื่มดื่มอีกอึกหนึ่งเป็นอึกที่สาม นั่นก็หมายถึงว่าท่านไม่ได้ดื่มน้ำโดยที่ว่าดื่มอึกอึกอึกไปรวดเดียวเลยจนหมดเกลี้ยง เพราะว่าการดื่มน้ำรวดเดียวเนี่ย ท่านบอกว่าจะทำอันตรายต่อกระเพาะอาหาร เพราะว่าน้ำอึกแรกเนี่ยจะเป็นการคือน้ำมันจะเย็นกว่าตัวกระเพาะอาหารซึ่งเป็นอวัยวะภายในร่างกายซึ่งมีความร้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นการส่งน้ำเย็นลงไปในอึกแรกเนี่ยก็จะเป็นการดับความร้อนของกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นความจริงเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำรวดเดียวเนี่ย มันจะเป็นการดับความร้อนทันทีเลยซึ่งอันนี้อันตรายมากเพราะว่าน้ำที่เข้าไปทันทีเนี่ยจะทำให้ความร้อนที่อยู่ในร่างกายของเราโดยเฉพาะบริเวณของกระเพาะอาหารบริเวณของตับเนี่ยจะดับสนิททันทีเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คนที่ดื่มน้ำเย็นทันทีอักอักเนี่ยนะคะนอกจากจะเจ็บที่บริเวณของกระเพาะอาหารแล้วเนี่ย จะยังเจ็บที่ตับด้วย จะมีความรู้สึกว่าเจ็บแถวแถวตับ
รู้สึก ถ้าเร่งมากๆ เคยสัมผัสได้ด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาเร่งรีบมากๆ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านที่ท่านทำเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่ไปสอดคล้องตามหลักการทางการแพทย์ที่คุณหมอบอกอะค่ะ
แล้วอันนี้อันนี้นะคะเป็นอันตรายมากทีเดียว คืออันตรายต่อหัวใจแล้วก็อันตรายต่อตับ อันตรายต่อกระเพาะอาหารเพราะว่าบริเวณของอวัยวะสามอย่างเนี่ยมันโยงกันอยู่มันเป็นอวัยวะที่อยู่ใกล้เคียงกันอย่างกระเพาะอาหารนี่ก็อยู่ใกล้หัวใจแล้วก็อยู่ใกล้ตับ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเผื่อว่าตรงบริเวณนี้มันเสียหายไป เอ่อมันมีความเชื่อมโยงกันน่ะพอเสียหายไปอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ย ตรงบริเวณอื่นๆก็พลอยที่จะทำให้ได้รับความเสียหายแล้วก็เจ็บป่วยไปด้วยเพราะนั้นตรงเนี้ยเขาถือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายทีเดียวเป็นการดับความร้อน ทำให้ความร้อนเนี่ยดับสนิท ซึ่งอันนี้อันตรายมากถ้าร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ก็ยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรามีโรคภัยอะไรอยู่เนี่ยอันนี้มีปัญหาค่ะ
ทำซ้ำๆ ถ้าเกิดเป็นพฤติกรรมถาวรก็ยิ่ง อันตรายมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วประเด็นหนึ่งที่คุณหมอพูดออกมานิดนึงอะค่ะ ที่บอกว่าสมัยของท่านนะคะ ท่านให้นั่งดื่ม ถึงขนาดมีการยืนยันในหนังสือว่ามีบางคนในสมัยของท่านนะคะ ยืนดื่ม ยืนดื่มนะคะ ท่านเห็น ท่านบอกว่าให้อาเจียนออก มันมีหลักการและเหตุผลทางการแพทย์ผสมผสานยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คืออันนี้ก็เป็นหลักการที่ดีเลยถ้าเรามานึกถึงในด้านการแพทย์เพราะถ้าลองทดลองดูเนี่ยก็เป็นความจริงเพราะว่าการนั่งดื่มเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยลงไปจากปากของเรานะคะลงไปตามท่อทางเดินอาหารแล้วก็ลงไปสู่กระเพาะอาหาร ลงไปเนี่ยเป็นการจัดเรียงลำดับ จัดเรียงลำดับตามขั้นตอนลงไปเลยมันจะลงไปถึงกระเพาะอาหารแล้วก็ลงไปสู่ลำไส้ ก็ค่อยๆลงไปแต่ถ้าเผื่อเรายืนดื่มปั๊บเนี่ย มันจะลงไปแบบไม่มีขั้นตอนเลย
มันจะ
มันลงพรวดลงไปเลยตรงลงไปเลยแล้วก็พอลงตรงลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำบางส่วนเนี่ยที่มัน
ตรงเลยใช่ไหมคะ
มันขึ้นมา คือมันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดการสำลัก ถ้าน้ำปริมาณมากลงไปเนี่ยมันจะมีน้ำบางส่วนที่ดันขึ้นมาตรงนี้อันตรายทีเดียวถ้าเป็นน้ำจำนวนน้อยยังไม่เป็นไรถ้าเป็นน้ำเย็นจัดและปริมาณมาก ที่เราเรียกว่าจุกนะแล้วก็เกิดการสำลักเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านบอกว่าให้แก้ไขโดยที่ว่าไปอาเจียนออก จะช่วยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าการยืนดื่มเนี่ยห้ามทันห้าม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้ามเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่ามีหะดีษหรือเป็น ที่ท่านในสมัยของท่านเนี่ยนะคะได้ได้มีการรายงานว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านก็เคยยืนดื่ม
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านยืนดื่มน้ำซัมซัมที่บ่อน้ำซัมซัมเนี่ยแต่ว่าท่านไม่ได้ดื่มน้ำจากบ่อทันทีมีคนเนี่ยตักน้ำจากน้ำซัมซัมเนี่ยขึ้นมาไว้ในถังท่านนบียืนดื่ม นะคะท่านบอกว่าการยืนดื่มเนี่ยดื่มได้ถ้ามีความจำเป็น เพราะฉะนั้นการยืนดื่มเนี่ยอยากจะแนะนำว่าไม่ควรทำเป็นประจำแต่ว่าทำได้ในกรณีจำเป็นเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่มีความจำเป็นยืนดื่มแต่ในกรณีทั่วไปควรจะนั่งดื่มจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า
ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปเราไปชมช่วงของอาหารอร่อยกันค่ะ ครัวฮาลาลค่ะ
อืมหอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
งานเยอะ
ท้อใจ
เป็นตัวสำรอง
น้อยใจ
โดนตัดหน้า
ปวดใจ
ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
ดูน่ากินจัง
สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้
อืม
เปรี้ยวสมชื่อตราฉลากทอง
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พาคุณผู้ชมมาแถวไหนครับ
โครงการเอ็มร่มเกล้าค่ะท่านผู้ชมค่ะตรงนี้จะอยู่แถวลาดกระบังหรือว่าเป็นเข้าจากซอยมิสทีนก็ได้นะคะพูดง่ายๆแล้วตรงมาเรื่อยๆเลยอะค่ะ
แล้วก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าร้านข้าวหุงนะครับ แล้วก็ร้านนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ร้านนี้มีจุดเด่นก็คือว่าแต่เดิมมาก่อนที่จะมาเปิดร้านข้าวหุงเนี่ยค่ะนะคะข้าวหุงข้าวหมกรับหุงข้าวหมกรับแกงมัสมั่นแล้วก็แกงที่เป็นตำรับของมุสลิมที่เด่นๆตามงาน
ส่งตามงานอีเวนต์ต่างๆเช่นงานบุญ
เช่น อ่างานอีเวนต์
งานกวนผมไฟ แล้วก็รวมถึงคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาก็มาสั่งที่นี่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ทางร้านจะแนะนำรายการอาหารอะไร เชิญผู้ชมติดตามชมและตามผมกับคุณแม่เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
เชิญเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้อริยากับน้องสบิกนะคะเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ
เรามาอยู่กับคุณเจ้าของร้านนะครับคุณนดีมฮัสนีครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ก่อนอื่นต้องถามที่มาที่ไปของที่จะมาเปิดร้านข้าวหุงนิดนึงนะคะคุณนดีม
ได้ครับ เอ่อประวัติของผมก็ตอนก่อนที่จะมาเปิดร้านข้าวหุงนะครับก็รับหุงข้าวหมก ก่อนหน้านี้นะครับรับหุงข้าวหมกสามสีครับเป็นถังนะครับเป็นข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกแพะนะครับแล้วก็ รับออกงานตามงาน
อีเวนต์ต่างๆ
สำคัญต่างๆใช่ครับมีงานแต่งงานงานโกนผมไฟ งานงานเลี้ยงต่างๆนั่นแหละครับแล้วก็เห็นว่าเสียงตอบรับเนี่ยได้รับเสียงตอบรับอย่างดีก็เลยก็เลยมาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยเลยครับและทุกวันนี้ก็ยังรับ รับเหมือนเดิมอยู่ครับรับหุงเหมือนเดิมครับนี้แล้วครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำรายการอาหารอะไรครับ
ส่วนวันนี้นะครับจะเป็น เมนูที่ เอ่อลูกค้าเนี่ยเขาชอบกันมากเลยนะครับในในร้านก็คือเป็นเนื้อทอดนมสดครับข้าวเนื้อทอดนมสดครับผม
เก๋ไก๋มากเลยนะคะปกติเราข้าวเนื้อทอดธรรมดานะคะแต่วันนี้เรามาแบบ
ครับผม
นมสดฮะ
นมสดเลยนะคะน้องสบิกเดี๋ยวเรามาดู
วัตถุดิบกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง
นะคะ
ครับ เอ่ออย่างแรกที่สำคัญเลยก็ต้องเป็นเนื้อนะครับหมักด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะครับแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยจะเป็นน้ำมันพืชนะครับแล้วก็เอ่อน้ำปลาแล้วก็ซอสซอสถั่วเหลืองนะครับแล้วก็เอ่อน้ำมันหอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี เอ่อเนื้อทอดนมสดเนี่ยรสชาติเด่นๆของมันก็จะเป็นรสรสหวานนำนะครับก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับผม
อ๋อ
นมสดครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการทำเลยดีไหมคะน้องสบิกนะคะ
ได้ครับ
เอาเลยค่ะ
เริ่มเลยใช่ไหมครับเริ่มแรกก็น้ำมันพืชก่อนนะครับ
ใช้ไฟ
ใช้ไฟแรงเลยครับ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนเนี่ยผมก็จะนำเนื้อที่หมักไว้แล้วนะครับมาใส่ใส่ทอดลงไปนะครับ
อย่างนี้คุณนดีต้องใช้ไฟแรงนิดนึงใช่ไหมคะ
ต้องแรงหน่อยครับ แล้วก็ปรุงด้วย ปรุงด้วยนี่ครับอันนี้ครับเป็นซอส
อะไรคะเดี๋ยวหยิบให้
ซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนิดนึงนะครับ จานนี้เราทำไม่นานครับแป๊บเดียวครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เร่งไฟเหมือนเดิมครับ
เราจะเติมน้ำตาลทรายไม่เยอะนะแค่ช้อนเดียวครับ
ค่ะหวานเกินไปก็ไม่อร่อย
จุดเด่นที่ที่สำคัญของเนื้อทอดนมสดเนี่ยมันก็คือ
นม
นมสดนี่เองแหละครับ
นี่แหละค่ะ
ที่เราจะต้อง
หัวใจของเขา
ใส่เข้าไปนะครับ
พระเอกของจานนี้
เราใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ท่านผู้ชมค่ะพูดถึงนะคะเทคนิคในการให้ไฟนี่ก็สำคัญนะคะที่จะทำให้อาหารเนี่ยน่ารับประทานแล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มอร่อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องชิมกันแล้วล่ะน้องสบิก
ครับใกล้เสร็จแล้วครับอีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะระหว่างนี้ผมก็จะรอให้ให้น้ำของนมสดเนี่ยครับซึมเข้าไปในเนื้อนะครับจะเริ่มเหนียวเหนียวไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
ได้แล้วครับ
อันนี้ก็คือตกแต่งด้วย ผักเครื่องเคียงค่ะท่านผู้ชม
เครื่องเคียงนะครับก็เราจะมีทั้งเสิร์ฟเป็นจานนะครับเป็นกับข้าวและเป็นเป็นราดข้าวครับผม หรือว่าบางคนเนี่ยเขาชอบก็จะทานกับข้าวหมกครับ ข้าวหมกในทอดนม
อ๋อ
เนื้อนี้กับข้าวหมกก็ได้ใช่ไหมคะ
สดก็กำลังใช่ครับใช่ครับ
ชิมไหมคะชิมค่ะอ่ะชิมจากจานตรงนี้ที่มีข้าวดีกว่านะคะ
ชิมไหมครับ โอเคครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะขออนุญาตท่านผู้ชมยืนนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเชิญชิมเลยครับ
ขีดจำกัด เป็นไงครับ นุ่ม เค็ม
จริงครับนุ่มๆแล้วก็กลมกล่อมมากครับ
กลมกล่อมนะคะ
มีรสมีนมนมหน่อยมันมัน
อ่า
มี
นมนะครับ
จะเป็นนมนม
กลิ่นกลิ่นนม
ใช่ครับ
อะไร
นะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะท่านผู้ชม
มีเมนูอื่นจะแนะนำอีกไหมครับ
อีกเมนูหนึ่งจะเป็นเนื้อคั่วพริกขี้หนูครับที่ลูกค้าเขาชอบกันมากนะครับครับผมครับ
ฮิตใช่ไหมคะ
อย่างของทานเล่นลูกค้าชอบสั่งอะไรเป็น
นะคะ
ของทานเล่นที่ลูกค้าชอบจะเป็นขนมจีบครับขนมจีบกับกับสาหร่ายห่อกุ้งนะครับจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยครับก็อร่อยไม่แพ้ใครครับอร่อยมาก
พิเศษ
มีอาหารอื่นๆที่น่าสนใจนอกเหนือจากอาหารทานเล่น
อาหารทานนอกนอกจากอาหารทานเล่นเราก็จะมีแกงครับแกงนี่จะเด่นมากของทางร้านเราจะเป็นแกงกะหรี่กับแกงมัสมั่นนะครับ แล้วก็
นะคะ
ที่ที่เด่นๆอีกอันหนึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วครับจะเป็นข้าวหมกครับผมข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะครับแกงแพะเราก็มีนะครับแกงแพะ
อดไม่ได้ เอามีหมดเลยนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ
ทางมาร้านนี่มายังไงได้บ้างครับ
ทางร้านนี้มาได้สองทางนะครับจากทางร่มเกล้า จะอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้านะครับแต่ถ้าเข้ามาทางซอยมิสทีนเนี่ยเข้ามาได้เลยครับเข้ามาแล้วก็เจอสามแยกแว็กซี่เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงมาเรื่อยๆนะครับผ่านมัสยิดคอยลิซุนนะกับมัสยิดลาดบัวขาวมองขวามือไว้นะครับจะเป็นโครงการเอ็มร่มเกล้าอยู่ติดถนนเลยครับเข้ามามีที่จอดรถสามร้อยคันครับจอดรถได้หน้าร้านเลยครับผม
นะคะ
เวลาเปิดกี่โมงแล้วก็ปิดกี่โมงครับ
เวลาเปิดปิดนะครับจะเป็น สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งครับร้านหยุดทุกวันพฤหัสบดีครับ
ถือว่าเป็นต้นตำรับนะคะเพราะว่าพื้นพื้นเพจริงๆของเอ่อของคุณนดีมเนี่ยก็คือมาจาก ตรงบ้านเพชรนะคะก็คือเป็นเจ้าของตำราสูตรเดิมข้าวหมกอันนี้มาประยุกต์นะคะ
อ่าครับ ครับผม ครับ
<laughs> น้องบิ๊กมีอะไรมาฝากคุณนดีมไหมคะ
อ๋อ มีครับมีผลิตภัณฑ์ตาฉลากทอง
อ่านะคะ
โอ
ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวฉลากทองครับ
้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกชุดหนึ่งเป็นน้ำมัน พืช สุขภาพตาเอเมอรัลนิวทรีเบลนครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาทำอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันมีอะไรสำหรับผู้ชมนะคะที่ชมจากรายการโลกมุสลิมช่วงครัวฮาลาลเป็นพิเศษไหมคะให้กับผู้ชม
เอ่อส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับทางเอ่อผู้ชมรายการโลกมุสลิมนะครับทางช่องเก้านะครับผม
อุ๊ยอย่าจากกันล้อไครอนอาหารก็ราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะ
นะครับครับ ครับ
สัปดาห์หน้ายังมีรายการอาหารมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับครับสำหรับช่วงนี้ผมคุณแม่แล้วก็คุณนาดีมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอัสส
ค่ะท่านผู้ชม วัสสลา
อัสสลามุอะลัย
ลามุอะลัยกุม
มุอะลัยกุมวะเราะ
กุมวะเราะห์มะตุล
วะเราะห์มะตุลลอ
ห์มะตุลลอฮ์วะ
ลอฮิวะบะเราะกา
ฮ์วะบะเราะ
บะเราะกาตุฮ์
ตุฮ์
กาตุฮ์
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัล นิวทริเบลน
قلبي غير الله.
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ เนื้อทอดนมสดใส่น้ำตาลอะไร ก น้ำตาลปี๊บ ข น้ำตาลทราย ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูก สาม ท่านแรก จะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง หนึ่ง ชุดค่ะ
สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างคล้องจองและก็สอดรับกันโดยบังเอิญ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนนะครับว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงมีอยู่จริงพระองค์ทรงเป็นผู้สรรสร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย
คือกลุ่มยาลดไข้เนี่ยนะคะก็จะใช้ตอนที่มีไข้ แต่ข้อเสียของยาประเภทนี้ก็คือว่าจะมีโอกาสกัดกระเพาะอาหารได้ ที่จะเป็นนะถ้าเราไปทานตอนท้องว่างจะมีโอกาสปวดท้องขึ้นมา
วันนี้จะเป็นข้าวผัดปลาหมึกครับ คือก็จากประสบการณ์ที่เราเก็บเกี่ยวมาตั้ง สิบเก้า ปีนะฮะ ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยเอามาทำให้มุสลิมเราได้กินกันในระดับแบบโรงแรม แต่หากินได้ตามข้างทาง